ปวดคอรักษาด้วยทุยหนาอย่างไร วันนี้หมอจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอจากตัวกล้ามเนื้อบริเวณคู่กันตั้งแต่ฐานกะโหลกลงไปนะครับ กับตัวหมอนรองกระดูกต้นคอ หรือว่ากระดูกของต้นคอที่มีปัญหาการเสื่อมทรุดปลิ้นทำให้เกิดอาการกดทับแนวของเส้นประสาทร่วมด้วยนะเราจะมาดูจุดแรก จุดแรกจะเป็นจุดเฟิงฟู่กับจุดหย่าเหมินบริเวณตรงนี้จะอยู่ที่ฐานกะโหลกเลยเวลาที่จะหาจุดที่มีปัญหาก็คือ C spine 1 C spine 2 C spine 3 จนถึง C spine 7 เขาเรียกว่าจุดต้าจุย ถ้ากระดูกมีปัญหาเราใช้เทคนิคในการรักษาคือพยายามยืดแนวของกระดูกสันหลังบริเวณตรงนี้ ทำให้ช่องว่างของหมอนรองกระดูกมีความยืดตัว อีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็ใช้จุดเฟิงสือที่อยู่ฐานกะโหลกทั้งซ้ายและขวานะครับเราจะยืดทีละข้าง โดยที่มืออีกข้างหนึ่งของเราจะจับจุดเฟิงสือแล้วก็จุดที่อยู่บริเวณช่วงบ่าของคนไข้ ซ้ายและขวา เทคนิคของหมอจีนก็คือการทำให้ตัวกล้ามเนื้อผ่อนคลายโดยการหนาทีละข้างนะครับ การหนาฝ่าเป็นเทคนิคที่ดีสำหรับการนวดทุยหนาทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายไปอีกก็คือการกุนฝ่า